วันนี้ Motion Garage มาถึงงานทดสอบยาง Michelin Pilot Sport 5 ที่สนามพีระเซอร์กิตนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ Motion Garage มาถึงงานทดสอบยาง Michelin Pilot Sport 5 ที่สนามพีระเซอร์กิตนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ายาง Michelin Pilot Sport 5 ประสิทธิภาพจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถที่ใช้ยาง Michelin Pilot Sport 5 เปรียบเทียบกับคู่แข่งเนี่ยประสิทธิภาพบน พื้นถนนเปียกจะเป็นยังไงนะครับ ลองดูเลยครับ ที่ชอบมากเลยคือตอนที่ เหยียบเบรก full เบรกแล้วก็กระตุกพวงมาลัยหักหลบซ้ายขวาเนี่ยแบบเฮ้ยความรู้สึกดีมากเลยอะคือแบบเราสามารถ control พวงมาลัยได้ control รถได้ค่อนข้างดีมากเลยครับและระยะเบรกสั้นกว่าเดิมอีก สั้นกว่ายางคู่แข่งนะครับ ดีมากครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการทดสอบยาง Michelin Pilot Sport 5 ในวันนี้ที่เรามาทดสอบที่สนามพีระเซอร์กิตนะครับ วันนี้ผมมาทำการทดสอบยาง Pilot Sport 5 ทั้ง 3 section นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dry สนามแห้ง Wet สนามเปียก หรือ gymkhana คือ หลังจากที่ได้ขับเนี่ยแบบเฮ้ยมันเป็นยางที่คุ้มเงินมากเลยนะครับ มันเป็นการคุ้มค่าการลงทุนในการเปลี่ยนยางหนึ่งครั้งมากๆครับ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจอสภาพถนนยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นถนนแห้งหรือถนนเปียกแต่ยาง Pilot Sport 5 ตัวเนี้ย Michelin Pilot Sport 5 มันให้การตอบสนองการขับขี่ การตอบสนองพวงมาลัยค่อนข้างดีมากครับ คุ้มค่ากับการลงทุนครับ ขอบคุณครับ